สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกับจายหนุ่มอีกแล้วนะครับผม มาพี่น้องวันนี้จายหนุ่มจะพามาดูแกงมะเขือขื่นเนาะพี่น้อง มาดูกันครับผม เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผมไปดูกันครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> แกงมะเขือขื่นใส่เนื้อไก่เนาะพี่น้องเนาะสุดบ้านๆเนาะพี่น้อง เฮ้ยคิดถึงพี่น้องมากเลยเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะพี่น้อง นั้นร้อนเนาะพี่น้อง มาทานกับจายหนุ่มเนาะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกันเด้อพี่น้อง <coughs> แกงมะเขือขื่นเนาะพี่น้องสุดบ้านๆเนาะพี่น้อง <laughs> ครับผมแวะมาทักทายครับ นี่ครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้องสวัสดีทุกท่านนะครับ